อะไรนะอะไรนะครับ โอ้ยก็ถ้ามันเป็นแนวหนังผีสยองขวัญก็เรื่องต้นๆอยู่ครับผมซีรีส์ครับ
จริง ๆเราเล่นซีรีส์ค่อนข้าง
อืม เยอะหลากหลายนะ
ใช่หลากหลายแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ซ้ำกับเรื่องก่อนๆเพราะว่าอย่างหนังผีที่เราเคยเล่นอาจจะเป็นแบบผีแนวตลกอะไรเงี้ยครับเป็นหนังแล้วถ้าเป็นหนังผีที่มันแบบแนวลึกลับแนวจิตวิทยาอะไรเงี้ยอันนี้ยังไม่เคยเล่นอย่างเงี้ย
อย่าง อืม อย่าง character มันจะเปลี่ยนไปเลยไหมคะอย่างปกติเราจะแบบใสๆเออได้อยู่เขาบอกได้อยู่
เมื่อกี้เขาบอกได้อยู่ใช่ไหม character โอเคเขาบอกได้อยู่ก็ character รับบทเป็นนายนะครับก็นายเป็นนักเรียนที่ถูกรังแกแล้วก็บูลลี่ว่าเป็นเกย์จากรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ พอมาเจอกันแดนที่เขาเพิ่งย้ายมาก็จะรู้สึกว่าแดนมีอะไรที่ดึงดูดตัวนายเพราะว่าเราอะในเรื่องเห็นผี
อืม
อืม
อืมแล้วแล้วในเรื่องเราก็จะช่วยแดนเนี่ยตามหาความจริง อะไรบางอย่างในโรงเรียน
ชีวิตจริงมีเรื่องเร้นลับอะไร
ผม
เป็นคนแบบนี้เชื่อ
ไม่ครับในเรื่องคือคือจริงๆชีวิตจริงเป็นคนที่ไม่ได้มี sixth sense หรือว่าสัมผัสได้
แล้ว
เชื่อ
อะไรเงี้ยครับ
กลัวไหมคะกลัวไหม
ถามว่ากลัวไหมก็กลัวครับ กลัวค
<chuckles>
<laughs>
รับ
แต่ยังไม่เคยเจออะไร
กลัว
ยังไม่เคยเจอแล้วก็ยังไม่อยากเจอครับผม
แบบ เออ
อย่างเวลาเราเล่นที่เห็นผีอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากไหมคะว่าจะต้องจินตนาการตลอดว่าเออเนี่ยมันมีมันมี
จริงๆก็ยากนะครับแต่ว่าด้วยด้วยโชคดีที่ว่าในเรื่องที่ว่าเห็นผีเนี่ยคือเราเห็นเป็นเป็นตัวตัว
อ๋อเขามีตัวมาให้
อ่า ใช่เขาจะมีตัวตัวมาให้แต่ว่าอย่างพี่อย่างพี่สิงห์อะไรเงี้ย
มีตัวให้
ผีปลอมเหรอ?
เขาเห็นเขาจะเขาจะเห็นเป็นเงา
อ๋อ
ซึ่งเราจะเห็นเป็นคนอะไรเงี้ยเห็นคนผีที่เป็นคนอะไรเงี้ยเราก็จะง่ายหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อตอนเราก็จะง่ายหน่อย
ฟลุ๊คเล่นซีรีส์ภาพยนตร์ละครหนังหลายเรื่องเรามีบทไหนที่เราอยากจะเล่น ท้าทายตัวเองไหม?
จริงๆอยากเล่นบทแนวที่มัน
จิตจิต
จิตๆโหดๆอะไรเงี้ย
จิตเงียบๆหรือจิตแป๊ดๆเหรอ?
จิตเงียบๆดีกว่าครับเราแบบบทลึกๆอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแบบดูดูแบบ
อา พัฒนาฝี
พัฒนาเออมันดูน่าจะได้ใช้ทักษะอะไรที่มันค่อนข้างเยอะมากกว่าอะไรเงี้ยครับแต่อย่างเรื่องนี้เนี่ยก็ถามว่ามันค่อนข้างลึกเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่ฟลุ๊คเคยไปเวิร์กช็อปอ่ะการที่จะเข้าตัวละครได้คือมันแบบ character มันอาจจะดูคล้ายๆเหมือนที่เราเคยเล่นมาก่อนนะแต่ว่า มันมีความซับซ้อนแล้วก็ลึกแล้วก็มีความมี dynamic ของตัวละครที่มันแบบแต่ละ อี พี มันจะค่อยๆไล่ระดับไปอะไรเงี้ยครับ
เราเริ่มเบื่อบทใสๆอะไรอย่างนี้แล้วหรือเปล่าเลยลองแบบว่าบทลึกไปเลยจิตไปเลย
จริงๆเรารู้สึกว่าคนเห็นบทใส่มาเยอะแล้วอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าบทอื่นเราก็เล่นได้เงี้ยครับ
อ่า
อยากพัฒนา
อยากลองเล่นบทอื่นบ้างแล้วเราอยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบเล่นได้แค่บทใสๆแบบเดียวนะอะไรเงี้ยบทแบบยากๆโหดๆอย่างเงี้ยเราก็ชอบเราก็ชอบ
ก็เล่นได้
หน้าเราหน้าเราไม่โหดนะ
เลยด้วยซ้ำ
หน้าเราหวานหวานไง
หน้า อาจจะลึกๆได้
เอออาจจะด้วยหน้าเราเป็นคนไม่ค่อย
บูล
อืม
ดุอะไรเงี้ยครับหน้าเป็นคนถูกโดนรังแกได้ได้จะโดนบทบทที่ถูกบูลลี่ตลอดเลย
ลี่นั่นเออ
เออแต่เดี๋ยวก็กลับมาเล่นซีรีส์กับพี่โอมอีกใช่ไหมคะ
เอา
ใช่ครับผมก็ตอนนี้มีซีรีส์ที่กำลัง on air แล้วก็ปิดกล้องไปแล้วครับผม
อืม
หกศูนย์เก้าที่กำลังจะ on ด้วยครับ
เป็นยังไงบ้างคะแบบเออก็ยังไม่ไปไหนกันอยู่คู่เรามันแบบ
เยอะเนาะ ยังเออ
ก็ดีใจครับที่
แล่นไปกับเรือแล่นไปเรื่อย
ที่กระแสยัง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 ต่อเนื่องอยู่ครับผมก็ ดีใจแล้วก็เพราะว่าแต่ละเรื่องที่เราได้เล่นกับพี่โอมก็จะเป็นบทบาทที่มันแตกต่างกันไปอีกด้วยอะไรเงี้ยครับอยากให้ทุกคนติดตามด้วยครับ
ตอนนี้ประเทศเริ่มเปิดแล้วฟิ fan meet อะไรอย่างงี้จะมีไหมคะ
เหมือนตอนนี้เหมือนทางผู้ใหญ่มีคุย plan ไว้แล้วนะครับว่าจะมีไปโปรโมทซีรีส์หรือว่าไป fan meet ต่างประเทศอะไรเงี้ยครับแต่ว่าทีนี้ก็ต้องรอเขา
อืม
confirm อีกทีว่าจะไปที่ไหนกันดี
คิดถึงแฟนๆต่างชาติไหมคะไม่เจอหลายปีเลย
โอ้ฟลุ้ค มากกว่า สามสี่ ปีแล้วอะที่ไม่ได้ไปต่างประเทศอะครับผม
อืม
ฟลุกแล้วในส่วนของ fan meet ที่เอ่อของ อาร์ เอส อะค่ะ
ครับ
ที่อ่าสามปียังไงบ้างคะ
เอ่อโปรเจกต์ Falling for You ใช่ไหมครับก็เป็นโปรเจกต์ที่เราทำมาเพื่อ My Blue ทุกๆคนนะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบหก นี้ก็จะมี fan meet ที่ทาง อาร์ เอส เป็นคนจัดให้ครับก็ดีใจครับที่จะได้เจอกับแฟนๆแล้วก็น่าจะได้มีโอกาสไปร้องเพลงสดๆให้กับทุกคนฟัง
อ่าถามถึงสุขภาพบ้างค่ะเป็นไงคะเพิ่งเดือนที่
อัปเดตสุขภาพหน่อย
หาย
โควิด
แล้วเลยโควิด
โควิดใช่ไหมครับ
ตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
ถือว่าโชคดีว่าเราอะรับวัคซีนมาห้าเข็มแล้วแล้วก็มาติดห้าเข็มแล้วครับเป็นเขาเรียกว่ายอดมนุษย์แล้วแล้วก็ตอนที่ติดก็คือไม่มีอาการอะไรเท่าไหร่ครับ
ห้าเข็มแล้วห้าเข็มแล้วเหรอ เออไปฉีด ไม่เกี่ยวอะไร
ไม่มีอาการอะไรเลยครับแทบจะไม่มีเลย
แล้วลองโควิดอะไรอย่างงี้ก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับก็เหมือนชิลเลยเหมือนกับพักผ่อนแบบชิลๆเลยเพราะว่าตอนที่ติดคือเราตรวจประจำอยู่แล้วอะเนาะตรวจทุกเช้าอะไรเงี้ยครับแล้ววันนั้นแจ็คพอตพอดีว่าแบบเจอสองขีดแต่ว่าตอนนั้นก็เหมือนแค่แบบมีน้ำมูกนิดหน่อยแล้วก็ไม่ไม่ได้แบบหนักอะไรมากครับ
อืม
ไม่มีผลต่อการงาน
ไม่ไม่ไม่เจอผลกระทบอะไรในการทำงานเลยเนาะ
เอ่อถือว่าไม่ไม่เจอครับก็ไม่ได้ไอไม่ได้เป็นลองโควิดอะไรครับ
อืม
แล้วอย่างในส่วนที่ตอนนี้เนาะเปิดสองเรื่อง
ครับ
พร้อมกันคนละ feel เลย
อืม
Make a Wish ก็คือแบบ แฟนตาซีแล้วก็มาเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างต้องปรับบทยังไง
ครับ
แยกแยกแยก
บ้าง
จริงๆยากนะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเล่นเรื่องไหนมันก็จะมีติด character เรื่องนั้นมาบ้างอะไรเงี้ยอย่างช่วงนี้เล่นแบบ
อืม
Make a Wish มันเป็น comedy เราก็จะติด จังหวะ comedy เล่นตลกอะไรเงี้ยในชีวิตประจำวันบ้างอะไรเงี้ยครับพอมาสวิชมาเจอเรื่อง Shadow อะไรเงี้ย
เอา comedy มาใน Shadow
บทมัน deep เออมันก็ไม่ได้เพราะเมื่อกี้อย่างเล่นอยู่กับพี่สิงโตเราก็จะแบบเล่นแบบหยอกเขาอะไรเงี้ยเราแบบเราไม่ได้ตั้งใจแต่แบบเฮ้ยนี่เราติดมาแต่ว่าก็ดีแหละเพราะว่าในชีวิตประจำวันเราแบบติดตลกมันจะทำให้คนแบบ ไม่เกรงเวลาอยู่กับเราอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยากแหละเพราะว่าอย่าง Shadow มันต้องสวิชอารมณ์แบบ หนักมากเลยอะครับอย่างพรุ่งนี้ก็ต้องไปเวิร์กช็อปแบบสองวันสุดท้ายแล้วก็แบบค่อนข้างหนัก
แล้วอย่างที่แบบว่ากอง Make a Wish เนาะที่แฟนๆแซวว่าถ่าย TikTok เยอะช่วงนี้ยังไงเอ่ย
อืม ก็ พี่ๆในกองทุกคนนะเขาแบบเป็นสาย entertain กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็แบบชวนเราเล่นบ้างอะไรเงี้ยเราเห็นเขาเขาแบบ
เมื่อวานเมื่อวานให้แม่ดูเลย
ชอบเราก็ชวนเขาเล่นบ้างอะไรเงี้ยครับเป็นการแบบว่าเออชวนกันทำ
เมื่อวาน
content ที่มันแบบ
ไปบ้านเขาไปไปด้วยสิ
สนุกสนานไม่ไม่ไม่เครียดกันดีครับ
แต่เขาแต่แต่อยากไปเล่น
เราแบบว่ากังวลไหมในเรื่องที่แบบพอเราเปลี่ยนคู่มาเล่นคู่อีกคู่หนึ่งเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบแฟนๆ feedback ยังไงบ้าง
ถ้าเป็นตัวนี้นะอู้
คือสำหรับส่วนตัวฟลุกอะเราไม่ได้กังวลเพราะว่าหนึ่งคือเรา
อาทิตย์หน้ามาแล้ว
คิดว่าหนึ่งเราคือนักแสดงนะครับแต่ละบทบาทที่เราได้รับมันก็มี character ที่มันแตกต่างกันไปอยู่แล้วแล้วก็พูดถึงนักแสดงที่เราร่วมงานด้วยคือเราก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงท่านอื่นด้วยเพราะว่าแต่ละคนเขาก็มีสไตล์แล้วก็มันเหมือนกับได้ประสบการณ์ที่มันหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผมฟลุกรู้สึกว่าเราโชคดีมากกว่าที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับนักแสดงหน้าใหม่แล้วก็หลากหลายมากขึ้นครับ
ค่ะ
โอเคฝากฝาก
ฝากฝาก
ครับก็วันนี้ขอฝากด้วยนะครับผม Shadow นะครับเงาล่าตายนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้ทุกคนติดตามมากๆเพราะฟลุคคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนอกจากบทจะดีแล้วทุกคนตั้งใจกันมากตั้งแต่การเวิร์กช็อปแล้วก็คิดว่าการถ่ายทำน่าจะเข้มข้นอยากให้ทุกคนรอติดตามซีรีส์ครับผมยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.